สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge อ๋อ Red Alert สอง นะฮะ กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ห่างหายไปนานกับเกมนี้นะฮะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับผม แต่วันนี้มีเวลาแล้วนะฮะ เราก็อยู่กันใน อ่า เกมประเภททีมนะครับ โดยคุณ ป๊อปบ้าเฟส นะฮะ เป็นอเมริกาสีน้ำเงินนะครับผม แต่ตรงนี้คุณซีก้าเจนะฮะ เป็นสหราชอาณาจักรสีแดงนะครับ ซึ่งก็จะเรียกว่าอังกฤษนะฮะสั้นๆ ส่วนทีมงานฝั่งล่างนะครับ คุณอัลโรชานะฮะ เป็นอเมริกาสีม่วงนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ คุณคูโดสนะครับผม เป็นอิรักสีเขียวนะฮะ ซึ่งตานี้อยู่ใน map อ่า อะไรนะ map ชื่อว่า Dawn of Peril นะฮะ แปลว่ารุ่งอรุณแห่งความชิบหายประมาณนั้นนะ อืม อ่า ไม่ได้มา cast นานนะฮะ <laughs> อ่า สาเหตุที่ไม่ได้ cast Red Alert สองสักทีเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับ คือผมไม่ค่อยมีเวลา นะฮะ และที่สำคัญคือ Red Alert สอง เนี่ยมันเป็นเกมที่มันไม่มี replay นะฮะ คือดูย้อนหลังไม่ได้นะครับ ถ้าอัดก็ต้องอัดสดนะฮะ ในอย่างเงี้ยนะ ก็คือผมอัดจากเกมสดๆเลยนะครับ อ่า ก็ขอขอบคุณคุณ Poppa Face นะฮะ ที่อนุญาตให้ผมเข้ามาสังเกตการณ์ได้นะครับ โดยที่ไม่เตะผมออกจากห้องก่อนนะ อ่า นั่นแหละครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับ Red Alert สาม หรือว่า StarCraft นะ ที่มันมี replay เราสามารถดูย้อนหลังได้นะ แล้วก็หวังว่าในอนาคตถ้าหากว่าทีมงานเขาจะ remaster เกมนี้ก็ขอขอให้เพิ่ม อ่า ฟังก์ชัน replay เข้ามาด้วยก็ดีนะฮะ อ่า โอเค ตอนนี้ฝั่งสีแดงมาแล้วนะครับ Grizzly นำมาก่อน สาม คันนะครับ ตามด้วย ไอ เอฟ วี นะฮะ ส่วนฝั่งสีม่วงในสิ่งกองทัพป้องกันบ้านก็คือ Grizzly วางไงจะไหวไหมเนี่ย น่าจะกันได้อยู่นะฮะ ดูจาก skill การไมโครของเขาแล้วนะครับ แล้วก็โอ้ทำให้ฝั่งสีแดงต้องล่าถอยออกไปก่อนนะครับ แล้วทีมงานฝั่งขวาว่า เอ้ย ฝั่งซ้ายว่าไง โอเค ยังสงบสุขกันอยู่นะฮะ ฝั่งสีเขียวนี่สร้างกองทัพแล้วนะครับ อ่า รถถังไรโน่ออกมาแล้วสองคันนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินมีอะไรกันบ้านหรือยังครับ โอ้โห กริซลี่เพิ่งจะมานะครับ สีน้ำเงิน แล้วสีเขียวยังไง อ่า พิวบ็อกขึ้นมาแล้วนะครับ มายิงรถเก็บแร่ก่อนเลย แล้วก็รถเก็บแร่ก็ warp หนีแล้วฝั่งสีน้ำเงินยังไงยังไง Grizzly มาสองคัน โอเค สีเขียวถอยออกก่อนนะฮะ โอ้โห แล้วไรโน่สาม แต่ว่าฝั่งสีเขียวเนี่ยเขาจะได้เปรียบตรงที่เขามีโรงรถตั้งสามโรงนะฮะ คือ production เขาจะไวมากนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของฝั่งโซเวียตอยู่แล้วนะครับ ที่จะสร้างฐานได้เร็วนะฮะ อ่า ตรงนี้ยังไงสีเขียวไหลขึ้นมาหาฝั่งสีแดงน้ำเงินต้องมาช่วยนะฮะ จังหวะนี้ แล้วยังไงในขณะเดียวกันฝั่งสีม่วงก็แอบมาปล่อยพลร่มหลังบ้านฝั่งสีแดงนะฮะ ส่วนตรงนี้ สีน้ำเงินก็ไล่ยิงสีเขียวต่อนะครับ เขียวไหลมาตรงนี้นะครับ เจอดักหน้าดักหลัง แล้วยังไงมี Rocketeer อยู่บนนี้ด้วย ส่งไปยิงเลยครับอย่างนะฮะ อ่าออกมาแล้วครับ แล้วตรงนี้สีม่วงก็ได้โอกาสเข้ามาสักทีนะฮะ แล้วก็ถือโอกาสนี้ในการย้าย เอ็ม ซี วี ลงมาข้างล่างนี้เลยนะ จะกลางหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ แล้วก็บึ้มไปแล้วครับ Pillbox เอ้าแล้วรถถังฝั่งสีน้ำเงินอยู่นี่หมดเลย โอ้แล้วสีเขียว สีเขียว ทำอะไรอยู่ครับในบ้าน เอากองทัพหายหมดแล้ว โอ้ไม่ใช่นะฮะ กองทัพสีเขียวอยู่นี่ครับ ยิงโรงทหารเรียบร้อย แล้วทำไมน้ำเงินคุณไม่มาป้องกันบ้านก่อนครับ คุณจะไปช่วยเพื่อนอย่างเดียวอย่างนี้ไม่ได้นะ บ้านคุณจะแตกเอานะครับ โอเค แล้วฝั่ง ฝั่งสีแดงนี่ก็ต้องขายฐานใหญ่ทิ้งเลยนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห ไม่ไหวนะฮะ นี่ขนาดสีน้ำเงินมาช่วยแล้วนะครับ ปล่อยพลร่มลงมาด้วยนะฮะ แต่ตอนนี้ที่แน่ๆ อ้าว ฐานใหญ่ฝั่งสีน้ำเงินก็แตกไปแล้วเช่นกันนะครับ โอ้โห ทีมงานฝั่งบนนี่คือยับเยินนะฮะ ลักษณะนี้ ยังไง Rocketeer คือม่วงกับน้ำเงินนี่มัน มัน มัน มันแยกยากนะฮะ ตัว Rocketeer นั้นก็เป็น อ่า unit ตัวเล็กๆด้วยนะ อ่ะ ส่งมายิงโรงรถ หลังจากนี้ก็ ตูมเรียบร้อยครับ ฝั่งสีแดง เหลือแต่โรงทหารนะ แต่โรงทหารก็ ผมว่าฝั่งสีแดงน่าจะเป็นฝั่งที่ต้องยอมแพ้ก่อนนะฮะ จังหวะนี้ เรียบร้อยไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ คุณซีก้าเจนะ สีน้ำเงินก็น่าจะตามไปเช่นกันนะครับ ดูทรง ตรงนี้ยังไง เอ้า กริซลี่ยังเหลืออยู่ อ่า แล้วฐาน อ๋อ ฐานใหญ่สีม่วงอยู่นี่ บึ้มไปแล้วนะครับ โรงรถสีม่วง แล้วตรงนี้ อืม Rocketeer อ่า ฝั่งสีม่วงลงมาเคลียร์ช่วยได้ทันนะ ช่วยบ้านตัวเองแหละ เออ แล้วสีเขียวมีฝักมาด้วยเรียบร้อยครับ สีน้ำเงินต้องยอมแพ้เช่นกันนะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณเอาโอ้ยขออภัย คุณอัลโรชาฝั่งสีม่วงและคุณคูโดสฝั่งสีเขียวนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ